สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดียามสายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวหองตื่นเช้าครับพี่น้อง ครับมันสิมีเสียงรถเสียงเรือแหน่เด้อพี่น้องก็คือเก่าล่ะครับมื้อนี้บ่าวหองสิพาพี่พาน้องมาหายามตุ้มกุ้งคือเก่า ครับใส่ไว้3หลังเมื่อวานสิพอได้กับข้าวกับน้ำบ่พี่น้องมื้อนี้เช้าๆมื้อนี้ ครับไปยามกันเลยครับพี่น้อง โอ้ยก็สิมี เอา ตัวนี้เหยื่อห้ำครับ ตัวนี้เหยื่อรำโอ้ได้หลายอยู่พี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ เอา ได้ถ้วยหนึ่งก็เอานะพี่น้องเพราะได้บ่ได้ซื้อเขา รถอาจสิหลายแน่เด้อพี่น้องเด้อ ครับไปหลังสองกันเลยพี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนอย่าเหยียบตุ่มไปเด้อพี่น้องเอ้ยรถเลย หลังสองพี่น้องครับ เห็นว่าพี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่ โดดดงเด้งดงเด้งเลยพี่น้องเอ้ย เอาละเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งทีเดียว สิได้รู้ว่าหลายหรือน้อย เบิ่งหลังสามเด้อพี่น้อง หลังสามสิเป็นจั่งใดน้อ เต็มตุ่มพี่น้อง พอได้อยากได้กินก็เอา ครับเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับก็ฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิสรุปยอดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับเริ่มจากหลังแรกกันเลยครับพี่น้อง บ่ค่อยหลายครับพี่น้องแต่ว่าสามหลังนี้ได้เป็นถ้วยพี่น้อง เหยื่อเอาแต่ห้ำซื่อๆครับพี่น้อง ห้ำใส่น้ำปั่นเลย ลองเบิ่งมันสิได้มันสิเข้าดีบ่ หลังแรกเทลงไป พอได้อยากได้กินอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย พู้น เป็นน้ำดำอยู่พี่น้องบาด ขนาดหลังแรกเลยนี่ มาหลังสองกันเลยพี่น้อง ครับไม้ก็ไม้เก่าแล้วครับแต่ว่าบ่าวอ๋องนี่ มัก กินกุ้งครับพี่น้อง แต่ว่าแต่กี้ใส่มา ก็เอาไปปล่อยให้เพิ่นให้หมู่อ้ายชายเพิ่นนะพี่น้อง หลังสองไปเลยพี่น้อง โคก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 ลง หลังสองนะพี่น้อง เห็นว่าพี่น้องภาพมันย้อนแสงนี่หว่า เต็มคุพี่น้อง แน่นอาญะ บ่มีหม้องติพี่น้องได้เป็นถ้วยคือเก่า ครับมันบ่าวอ๋องนี่มักจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หาอยากหากินแนวนี้ล่ะ มีความสุขดีตัวพี่น้อง ได้หาอยากหากินแบบนี้ มันบ่ได้ ก็มีความสุขคือเก่าพี่น้องเพราะว่า คนมันมักหากินจั่งซี้เนาะ มันมักมันชอบหากินแบบนี้มันก็มีความสุขคือเก่า บ่าวอ๋องบ่เคยเสียดายว่า สิได้หรือบ่ได้แต่ว่าบ่าวอ๋องได้ไปหา ได้ลงมือบ่าวอ๋องมีความสุขพี่น้องได้ เอาหลังที่สามเทลงไปเลย พี่น้อง ขอ ได้ลงมือเฮ็ดลงมือทำแล้วมันมีความสุขพี่น้อง เต็มคูคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ภาพก็ย้อนแสงเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เต็มคูอะเนี่ย นี่ โดดลงๆพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้กุ้ง อยู่ไกลมาเอาเด้อขี่รถมาเอา นี่พี่น้อง ครับโอ้ยก็คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องเด้อพี่น้องเด้อ ครับตัวนี้หา มาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของดอกพี่น้องครับก็เลย ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ ครับเพื่อน้องๆไอ้พี่ๆน้องๆสะออนนำม่วนนำ ครับเห็นบ่ ไต่งมๆๆอยู่เลยพี่น้อง ครับ ครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับการใส่ตุ้มกุ้งของเรา บ่ได้ไปถ่ายแบบ เต็มๆเป็นกิจลักษณะคือเพิ่นเพราะว่าบ่าวอ๋องเลิกงานเนาะหนุ่มโรงงานเนาะพี่น้องเนาะ ครับกว่าสิเลิกงานเลิกการมาก็ โอ้ 5 โมง 6 โมง ครับก็เลยบ่มีเวลาถ่ายยามไปใส่ไปหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับก็เบิ่งยามยำก็ได้คือกันครับเบิ่งแต่ตอน เก็บผลผลิตอย่างเดียวพี่น้องครับ ครับฝากช่องน้อยๆของบ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปหน้าคลิปในยังพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับขอฝากช่องน้อยๆบ่าวอ๋องไว้ในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับผม อาญะพี่น้อง โดดดงๆ ถ้วยคือเก่าพี่น้อง